ที่แปดทักทายมาหมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้าก็โยนบอลเข้ามามาทางบทคดีกันอยู่ในแดนกลางหมู่ที่ห้าได้บอลแล้วผ่านบอลเข้ามาเอา หวังบอลไปเลยนะปิดไปเอาว่ายังไงแบ็คหลังของหมู่ที่เอาเอา ว่ายังไงยังบทคดีกันอยู่ด้านที่ตะวันออกแบ็คหลังของหมู่ที่แปดเห็นห้าไปเลยก็ผ่านบอลเข้ามาผ่านบอลเข้ามาแดนกลางหมู่ที่แปดได้บอลแล้วเบียดบอลเข้ามาผ่านบอลเข้ามายังเปิดแล้วลุกเข้ามาแล้วก็บัวเอาว่ายังไงลูกนี้ เอ่อกันมากับยกขึ้นบายบายข้าวเหนียวนะ <laughs> กะจีกับไว้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อะไรถือขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวพ่อน้อมเลย
มามาขอขวามาเบาๆขอขวามาเบาๆมาหมู่ที่แปดเข้ามาลูกนี้หลุดออก เป็นลูกตั้งเป็นการเป็นหน้าประตูของหมู่ที่ห้า
อันได้บางหัน
หมู่ที่ห้าเอาลูกตั้งจากเป็นหน้าประตูของตัวเองไม่ต้องมองแล้ว
เทิงได้ คลิปดีเทิงได้ฮอดคน
สีใกล้เคียงกันหรือเปล่าอ้าวไม่รู้ละอ้าวมา
เว้า นักเชียร์
ถึงบอลมา ข้ามที่ทางพาเบาๆผ่านบอลเข้ามาเข้าขวาแล้วผ่านบอลให้กับหมู่ที่สองจะเลี้ยวแล้วจะเลี้ยวจะเลี้ยวได้บอลเจอบอลเข้ามาแดงกลางให้กับผู้ของหมู่ที่แปดได้บอลยัดบอลเข้ามาแดงกลางแล้วที่จะผ่านบอลมาดูมาคืน อ้าวเดี๋ยวบอลมา เดี๋ยวมาเบาๆเดี๋ยวบอลเบาๆคืนหลังมาเอาหัวไม่ยังระบาดคืนไปแล้วบอลเอากบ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  โอ้ เอาไป จะเรียกหัวใจพี่น้องว่ายหนาวได้ได้มามามาผู้ที่ห้าได้บอลแล้วเรียกบอลมาแต่ของกระดังมาเหมือนกันสำหรับผู้ที่แปดมาบางบอลบางไปบางมาเอาลูกนี้หมู่ที่ห้าลงจนหนึ่งคนหนึ่งครับแล้วผ่านบอลเข้ามายังชุลมุนกันอยู่ได้ที่ตะวันออก ผ่านบอลเข้ามาโอ้ทิ้งออกมาแดนกลางสำหรับผู้ที่แปดเอาไม่หนังละเอา เอาเอามามาแปดได้บอลแปดได้บอลขวางสนามมาเลยผ่านบอลมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วประกอบเข้ามาแย่บอลมาอาศัยตัวใหญ่แล้วผ่านบอลมา จบของบุญที่แปดได้บอลแล้วหันนี้หันขวามาที่เราคืนบอลมาให้กับแบ็คหลัง คุณดังหรือเปล่าหรือว่าลุงโรจน์เป็นผู้ที่คู่สีสิงห์ของเรานะครับ หัวแก้วหัวแหวนของอดีตนักมวยชื่อดังเหมือนกันนะครับวาสนาสิทธิเวชอ้าวผ่านบอลมากรรมการบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแดนกลางสนามผ่านบอลเข้ามาจะมาประตูของหมู่ที่แปดก็ยังกบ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 หรือเปล่ากบอ้าวได้มาผู้เล่นของหมู่ที่แปดหมู่ที่แปดกระชากออกจากมาแล้วแย่บอลมาขวางสนามไปแล้วไล่ไปไล่ไปแล้วได้ตาบอลออกไกลออกมาขาดแน่เอ้า เบียดกันไปเบียดกันมาผ่านบอลมาลำเลียงบอลขนาดจะจับที่ตะวันออกเลยทีเดียวไล่มาเอ้า ผู้ที่ห้าเห็นช่องมาอยู่แล้วเบียดบอลกลับมาเห็นบอลถ่ายโอนให้กับเพื่อนเลยทีเดียวเอา เบียดกันไปเบียดกันมาผู้ที่แปดได้บอลเรื่องตัวมาแล้วมาผ่านบอลลำเลียงบอลขนาดเต้นแรงทีเดียวผ่านบอลเข้ามาเบียดลูกไปลุกบอลมันชุดแล้วนะครับผู้ที่ห้าเอาได้บอล เบียดบอลคืนบอลมาผู้ที่ห้ากระชากมาแล้วผ่านบอลเข้ามาแปดได้บอลคืนหลังมาให้เพื่อนจากแดนกลางเลยทีเดียวขวางสนามมาให้กับเอาว่ายังไงลูกนี้ ถึงบอลจะทะลุเข้ามาโอ้ลูกนี้ ก็ วิ่งออกมาแล้วก็บอกลูกทีมบอกว่ากลับไป ยังไม่จำเป็นบอลเข้ามาในทางผู้เล่นของหมู่ที่ห้า หมู่ที่ห้าได้บอลหมู่ที่ห้าได้บอลเอา อะไรเกิดขึ้นกรรมการชี้มือบอกว่าลูกนี้ต้องมีการแฮนด์บอล
ลืมว่าเขาเขาหลบกล้องไงเมื่อกี้
ทีนี้ บอลมาเบาๆออกไปขวาแล้วทีเดียวออกไปออกมาแล้วครับแล้วครับปึ๊บ เอาจับได้ปึ๊บ อดีตผู้เล่นของลูกที่ห้าผมยกแล้วก็ติดอีกความบอลยังบอกออกข้างที่กำลังออก
รูปหล่อ
อ่า ยังครับยัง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 ไม่มีสกอร์นะครับ ยังไม่มีสกอร์ให้กับพ่อพี่น้องของเรานะครับอายุสามสิบห้าปี เออ อ่า มามาไปแล้วลูก มามามาทำมาแดงกลางจะขยี้กันแล้วสำหรับหมู่ที่ห้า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  ห้า ห้าเอาแปดตามมามาแดงกลางเอาถึงบอกว่า อ้าวจุดกระดานเปล่ามาได้บอลผ่านบอลเข้ามาให้กับเพื่อนร่วมทีมให้กับหมู่ที่ห้าหมู่ที่ห้ามงเสยมาเอาเป็นตัวกล้าสำหรับหมู่ที่แปดถึงย้อนหลังมาให้กับมือผมบอกว่าบาบาอ้าว อ้าวอะไร เดี๋ยวครับอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กรรมการเป็นผู้พิจารณา อ้าว สีใกล้เคียงกันผมบอกแล้วว่าสีเสื้อใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว อ้าว อันตรายนะครับอันตราย อันตรายนะครับ กรรมการเป็นผู้ชี้แจงนะครับว่าลูกนี้มันเป็นลูกไม่ได้เจตนา หรือว่ายังไงนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการกลาง อ้าว พ่อแก้วแม่แก้วไว้ให้ดีอมมหาอุดหยุดปืนใหญ่ไว้ให้ได้สำหรับหมู่ที่ห้า ไม่ธรรมดานะครับแชมป์เก่านะครับหลายสมัยมาพอสมควรแล้วบาบากาบาอ้าวว่ายังไงโดนกระแพงลูกนี้กระทอกมาโอ้โหหยุดพุ่งขึ้นฟ้า ขายาว อ้าวลูกนี้พลามพาม เขาเรียกว่ารอดตายแล้ว อ่า เก๋าเกมมาพอสมควรนะครับสำหรับนักกีฬาชุดนี้ ไม่ว่าหมู่ห้าแล้วก็หมู่แปดนะครับเก๋าเกมมาพอสมควรเล่นมาตั้งแต่อุ้ย ตั้งแต่กี้ไม่ได้หนาบอกบอกนะครับแถวนี้ อ่าเป็นบอลมาแล้วกัน แต่บอลจับเจ็บตกได้หากบอลมาลำเลียงบอลมาหักบอลไม่ขึ้นหากบอลเข้ามาแล้วกันแต่กระลุกเข้ามาไม่ได้ลูกนี้หลุดออกด้านทิศตะวันตกอีกแล้ว อาส่งเสริมนักกีฬาด้วยนะครับขอบคุณครับ สอนว่าวันกับกองพุ่มพวงนี่จังน้อยหน่อย